พูดถึงธุรกิจวันนี้นึงเนี่ยรางวัลเป็นอ่ารางวัลประเภทไหน
ค่ะ วันนี้นะคะได้รับรางวัลธุรกิจดีเด่นค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีเด่นค่ะ
ของเราเป็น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 ผลิตภัณฑ์อะไร
ค่ะ เป็นโลชั่นนะคะ ทานาคาทำจากทานาคาแท้เลยค่ะ
อืม
กระแสตอบรับเป็นไงบ้าง
กระแสตอบรับตอนนี้ดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ผลิตมา ห้า เดือนแสนขวดแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
ตรงนี้อ่าเราเราวางเป้าหมายไว้ยังไงบ้างสำหรับผลิตภัณฑ์
คือเป้าหมายตอนนี้นะคะ มิ้นวางไว้ที่ว่าอยากเอาออกอาเซียนค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านก่อน ลาวนะคะ พม่า เวียดนาม แล้วก็มาเลเซียค่ะ แต่ตอนนี้ออกไปที่ลาวแล้วนะคะ
ได้เริ่มพูดคุยหรือว่ากระแสตอบรับจากทางนู้นเป็นไงบ้าง
ดีนะคะ เพราะว่าเขาใช้แล้วเขาบอกว่าเขาขาวจริง แล้วก็ดีจริงค่ะ ก็เลยกระแสตอบรับทางนู้นก็เลยออกมาดี ตอนแรกก็ตกใจนะคะว่าไปลาวได้ยังไง เพราะเขาติดต่อเอง เราไม่ได้ไปติดต่อเขาเลยค่ะ
อืม พูดถึงเรื่อง
ค่ะ
พูดถึงเรื่องราวของเราด้วยนิดหนึ่ง ที่เราแบบเป็นกระแส drama ว่าเรา เออ ล้มละลาย ยังไงคะ?
อ๋อ ค่ะ ก็คือว่าที่กระแสออกมานะคะว่าเรียน เอ แบค แล้วกลับไปเรียนที่บ้านอะไรอย่างงี้ค่ะ จริงค่ะที่มีปัญหาด้านครอบครัวนะคะ แต่ว่าก็คือมันก็จะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราทำธุรกิจนี้ แล้วก็กลับมายืนจุดจุดเดิมได้ค่ะ
อืม แสดงว่าตอนนี้เราก็คือเหมือนกลับมายืนที่แบบเป็นคุณหนูเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ตอนแรกก็ท้อแท้นะคะกับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ว่ารู้สึกว่าอาจจะเป็นแรงผลักดันให้เราอาจจะเคยสบาย แต่การที่เราลำบาก เราจะทำให้เรามีความมุ่งมั่นที่ มีความทะเยอทะยานที่จะ ใช้เงินได้อย่างสบายนะคะ
อืม แล้วทาง คือหมายถึงว่าเราทำธุรกิจนี้ด้วยตัวของเราเอง หรือว่า
ใช่ค่ะ
ทางครอบครัวคะ?
ทำด้วยตัวตัวเองเลยค่ะ
อืม ก็เหมือนแบบช่วยพ่อแม่ด้วยเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือตอนนี้เหมือนเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยค่ะ
ทางครอบครัวให้การสนับสนุนยังไงบ้าง
ตอนแรกนะคะ ก็คือขอตังค์แม่มาลงทุน ตอนแรกทำเป็นสบู่นะคะ ค่ะ แม่ก็ให้มาก้อนแรก หมื่นหนึ่ง ก็ทำแล้วก็สุดท้ายก็มาขยาย คือการลงทุนเราก็ต้องลงทุนไปเรื่อยๆ แล้วก็ขยายเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
คือตอนนี้เป็นมูลค่าเท่าไรได้แล้วคะ?
ตอนนี้ก็ขายได้
เป็นมูลค่า
บอกบอกว่า แปด หลักแล้วกันค่ะ
อันนี้คือกำไรผลกำไรที่ได้กลับมา
ใช่ค่ะ
อืม เรียกว่าเป็นอายุน้อยร้อยล้านเลย
ค่ะ
ตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างที่ว่าเราก็คืออาจจะเป็นแบบวัยรุ่นต้นแบบ
ค่ะ
ในการที่แบบว่าเออ
ฝากถึงเยาวชน
ค่ะ อยากฝากถึงเยาวชนนะคะ ที่ตอนนี้อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ก็คือตอนนี้รู้สึกภูมิใจมากเลยที่วันนี้ทำได้ แล้วก็อยากฝากถึงเยาวชนว่าถ้าอยากทำอย่างนี้นะคะ ก็คือว่าดูมิ้นเป็นตัวอย่างติดตามมิ้นได้ใน เฟซบุ๊ก นะคะ เพราะว่ามิ้นบอกตลอดว่าวิธีการทำครีม ทำธุรกิจทำยังไง บอกตลอดค่ะใน เฟซบุ๊ก นะคะ ค่ะ เฟซบุ๊ก มิ้นพิชยานะคะ สามารถติดต่อได้เลยค่ะ
ฝากช่องทางสุดท้ายฝาก
ค่ะแล้วก็ ไลน์ นะคะ M I N T นะคะ P H I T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  สี่ตัวนะคะ เพราะว่าตอนนี้ T สองตัว T สามตัว คือมันเต็มหมดแล้วอะค่ะ ลูกค้าเยอะค่ะ ก็คือตอนนี้เป็นมิ้นพิชแล้วก็ T สี่ตัวค่ะ
อืม โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ